ตอนนั้นทำอะไรครับ บรรยากาศวันนี้ถือว่าคนไม่เยอะเท่าไหร่ครับ แต่ก็มีหนาแน่น บ้างเหมือนกัน วันนี้กับน้องอันดา ให้อาหารแกะที่ฟาร์มโชคชัย คนเริ่มกลับมาเที่ยวเหมือนเดิมแล้ว หลังจากที่ห่างหายกันไปนาน อย่างเช่นเดียวกับครอบครัวผม นะครับ เรียบร้อยแล้วยังครับ หมดแล้ว อ่าน้องนายไปไหน ชอบไหม <laughs> เยี่ยม น้องดาเยี่ยม อ่าโอเคครับ ตัวนี้ไม่มีชื่อไหมพี่ ชื่อนะครับ ฮอลลี่อ๋อฮอลลี่น้องดามชื่อฮอลลี่ลูก ท่าทางจะชอบฮอลลี่
ก็มีโปรโมชั่นเช่นเดียวกันนะคะ ซื้อสองขวดนะคะแถมฟรีหนึ่ง
ไปเล่นให้ดูก่อน
เอาเลยมาดิเอาเลย
จะหักไหมเนี่ย
เอาขาเอาขาออกนั่ง
ป้าต้องไปรับลูกข้างล่างหรือเปล่าคะ
นั่งแบบนี้ ใช่ จับนี้นี่จับ
เหมือนที่เราเล่นที่ไอเนี่ยลูกหิมะ
ได้ไหมได้ไหม ทรงตัวทรงตัวได้ไหม ปล่อยนะ
ได้ไปอยู่นิ่งๆมือจับข้างๆ
เอามือจับนี่มือจับนี่ จับไว้ไหม
ไปครับ ไปเลยครับปล่อยเลยลูกไปได้ เย้
<laughs>
ไปเลย
คืนที่สอง พอดี คืนแรกที่ไปพัก อ่า อะไรนะคืนแรกไปพักที่ ต้นศิลป์อาร์ตโฮม อันนี้คืนที่สอง พอดีได้มา เที่ยวเขาใหญ่ ทีแรกไม่ได้ตั้งใจ นะครับว่าจะกลับวันนี้เลยแต่พอดี บรรยากาศถ่ายเก็บเอาไว้ดู นะครับ อันนี้ ลูกชายนี่ถือว่าชอบมาก ห้องนอน อยู่กลางป่า พอดีวันนี้มาอากาศถือว่ามีฝนตกพรำๆไม่ตกไม่หนักแต่เมื่อเช้านี่ก็เอาเรื่องพอสมควร นะครับ อันนี้
หนูใส่ชุดรอเลยนะลูก
ไม่ได้ทำคลิปเหมือนอันดาพาเพลินเลยลูก
หนูใส่หนูใส่ชุดรอเลยลูก
แม่บอกใส่ชุดรอเลยครับ นี่บรรยากาศตอนเย็นเวลาประมาณ สี่โมงเย็น นะครับ เดี๋ยวจะเล่นน้ำกันสองคนพ่อลูก อันนี้ให้ดูบรรยากาศนะครับโรงแรมก็หลายปีแล้ว นะครับ อ่ะขอบคุณมากนะครับ หนาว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  เดี๋ยวให้แม่เปิดไฟสาดให้ดูก็ฝากเปิดไฟให้หรือเปล่า